เพื่อนๆเคยสงสัยเหมือนกันไหมครับว่าสารพันธุกรรมคืออะไร ใครเป็นคนค้นพบ ค้นพบขึ้นเมื่อไหร่ และเดี๋ยวในคลิปนี้ เราจะมาเล่าให้ฟังกันครับ เริ่มด้วยนักวิทยาศาสตร์คนที่หนึ่งกันนะครับ ฟรีดริช มิเซอร์ พุทธศักราช 2412
ฟรีดริช มิเซอร์ เป็นนักชีวเคมีที่ได้ศึกษาส่วนประกอบในนิวเคลียสของเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งได้ทำการทดลองโดยนำเอาเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ติดมากับผ้าพันแผล มาย่อยเอาโปรตีนออกด้วยเอนไซม์เปปซิน พบว่าเอนไซม์นี้ไม่สามารถย่อยสลายสารชนิดหนึ่งที่อยู่ภายในนิวเคลียสได้ เมื่อนำสารนี้มาวิเคราะห์ทางเคมีก็พบว่ามีสารไนโตรเจนและฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบ สารนี้จึงมีสมบัติเป็นกรด จึงเรียกสารนี้ว่ากรดนิวคลีอิก
และนักวิทยาศาสตร์คนต่อไป โรเบิร์ต ฟอยเกน ปีพุทธศักราช 2457
โรเบิร์ต ฟอยเกน นักเคมีชาวเยอรมัน ได้ทำการทดลองให้สีแดงย้อมดีเอ็นเอ และเมื่อนำไปย้อมเซลล์พบว่าสีติดที่นิวเคลียส และจะรวมกันที่โครโมโซม จึงสรุปว่าดีเอ็นเออยู่ที่โครโมโซม ดีเอ็นเอจึงสามารถควบคุมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้
และนักวิทยาศาสตร์คนที่สาม เฟรเดอริก กริฟฟิธ ปีพุทธศักราช 2471
เฟรเดอริก กริฟฟิธ แพทย์ชาวอังกฤษ ได้ทำการทดลองฉีดแบคทีเรียสองสายพันธุ์เข้าไปในหนู คือสายพันธุ์อาร์ไม่ทำให้หนูเป็นโรคปอดบวม และสายพันธุ์เอสทำให้หนูเกิดโรคปอดบวมและอาจรุนแรงถึงตาย และได้ทำการทดลองดังนี้ เมื่อตรวจเลือดพบว่ามีแบคทีเรียสายพันธุ์เอสปนอยู่กับสายพันธุ์อาร์ จากการทดลองจึงเห็นว่ามีสารบางอย่างจากสายพันธุ์เอสเข้าไปยังสายพันธุ์อาร์
ปีพุทธศักราช 2487 นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกัน 3 คน ได้ทำการทดลองต่อจากกริฟฟิธ
โดยได้ทำการทดลองโดยนำแบคทีเรียสายพันธุ์เอสทำให้ตายด้วยความร้อน และสกัดสารออกมาใส่หลอดทดลอง 4 หลอด ได้ดังนี้ เติมแบคทีเรียสายพันธุ์อาร์ลงในแต่ละหลอด ปล่อยไว้ระยะเวลาหนึ่ง นำไปเลี้ยงในอาหารวุ้นและทำการตรวจสอบ พบว่าหลอดคไม่พบแบคทีเรียสายพันธุ์เอส หลอดกและหลอดขพบแบคทีเรียสายพันธุ์เอส สรุปได้ว่า ดีเอ็นเอคือสารที่เปลี่ยนพันธุกรรมของแบคทีเรียจากสายพันธุ์อาร์ให้เป็นสายพันธุ์เอส จึงสรุปว่ากรดนิวคลีอิกชนิดดีเอ็นเอเป็นสารพันธุกรรม ไม่ใช่โปรตีนที่เชื่อกันมาตั้งแต่แรก